สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในพระคำยามเช้านะคะ ซึ่งวันนี้เราจะอยู่ในพระธรรมยอห์นค่ะ บทที่ 1 ข้อที่ 35 ถึงข้อที่ 42 วันนี้ให้ชื่อหัวข้อว่ามาพบพระผู้ช่วยให้รอด วันนี้เราจะเห็นตัวละครเพิ่มขึ้นนะคะ ที่ผ่านมาเราอาจจะอยู่กับยอห์นนะคะ แต่วันนี้เราจะมาดูเรื่องราวของศิษย์คนอื่นๆเพิ่มเติม รุ่งขึ้น ยอห์นยืนอยู่ที่นั่นอีกกับศิษย์ของท่านสองคน และท่านมองดูพระเยซูขณะที่พระองค์เสด็จผ่านไป และท่านกล่าวว่าจงดูพระเมษโปดกของพระเจ้า ศิษย์สองคนนั้นได้ยินท่านพูดอย่างนี้ก็ติดตามพระเยซูไป พระเยซูทรงเหลียวหลังกลับและทอดพระเนตรเห็นเขาทั้งสองตามพระองค์มาจึงตรัสถามเขาว่า ท่านหาอะไร เขาทั้งสองทูลพระองค์ว่ารับบีซึ่งแปลว่าท่านอาจารย์ ท่านพักอยู่ที่ไหน พระองค์ตรัสตอบพวกเขาว่า มาดูเถิด เขาก็ไปและเห็นซึ่งพระเยซูซึ่งพระองค์ประทับ และในวันนั้นก็พักอยู่กับพระองค์ เพราะขนาดนั้นประมาณ4 โมงเย็นแล้ว คนหนึ่งในสองคนนั้นที่ได้ยินยอห์นพูดและติดตามพระองค์ไป คืออันดรูน้องชายของซีโมนเปโตร แล้วอันดรูก็ไปหาซีโมนพี่ชายของตนก่อน และบอกเขาว่าเราพบพระเมสสิยาแล้ว ซึ่งแปลว่าพระคริสต์ อันดรูจึงพาซีโมนไปเฝ้าพระเยซู เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเขา แล้วก็ตรัสว่าท่านคือซีโมนบุตรยอห์น คนจะเรียกท่านว่าเคฟาส ซึ่งแปลว่าศิลา พี่น้องที่รักคะในวันนี้นะคะ พระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึง ปฏิกิริยาของคนที่กำลังสนใจพระเยซู แล้วก็มาพบพระเยซูนะคะ ซึ่งเรื่องมันก็คือว่ายอห์นเนี่ยได้ทำหน้าที่ของเขาตามพระวจนะของพระเจ้าที่บอกว่าเขาจะเป็นเสียงที่พาคนมาถึงพระคริสต์ เขาจะเป็นเสียงที่แนะนำพระเมสสิยาที่ทุกคนตามหานะคะ และเขาก็ทำอย่างนั้นจริงๆนะคะ เขายืนอยู่กับศิษย์สองคน และพอพระเยซูผ่านไปเขาก็แนะนำว่านี่แหละคือพระเมษโปดกของพระเจ้า ศิษย์สองคนนั้นก็สนใจในพระเยซูทันทีนะคะ แล้วก็เลยติดตามไป ถามว่าพระองค์พักอยู่ที่ไหนยังไงนะคะ นั้นก็สุดท้ายก็ไปใช้เวลาร่วมกับพระองค์ หนึ่งในสองคนนั้นค่ะ คือคนที่ชื่อว่าอันดรูนะคะ อันดรูที่เป็นน้องชายของซีโมนนะคะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ เมื่อพบแล้วก็ได้ใช้เวลากับพระเยซูแล้ว ก็เลยไปชวนพี่ชายของตนเองนะคะ ก็คือซีโมนมา และแนะนำให้ซีโมนได้พบกับพระเยซูคริสต์ ได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ดังนั้นหลังจากนั้นซีโมนจึง ได้รู้จักกับพระองค์และพระเยซูก็ได้สำแดงว่าพระองค์เนี่ยรู้จักซีโมนเป็นอย่างดี และพูดถึงสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของซีโมนด้วยนะคะ ในตอนนี้ค่ะเราเห็นว่า การที่คนคนหนึ่งจะมีโอกาสได้พาใครสักคนหนึ่งมาพบกับพระเยซูได้นั้น คือคนคนนั้นเนี่ยจะต้องมีประสบการณ์ในการพบกับพระเยซูก่อน เรายากมากเลยค่ะที่เราเองนั้นจะพาใครสักคนหนึ่งมาถึงพระเยซูได้ ถ้าเราเองไม่รู้จักพระเยซูดี เพราะว่ามันมีคำถามหลายอย่างที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้าเราเองเป็นคนที่ชอบพระเยซู แต่ว่า ไม่ได้มีประสบการณ์กับพระเยซูมากนัก การที่เราจะไปแนะนำพระเยซูกับคนอื่นต่อเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ เพราะว่าเราเองไม่มีอะไรมากพอที่จะไปรีวิว แต่ในปัจจุบันนี้มันมีการรีวิวสินค้าใช่ไหมคะ จะมีคนที่มารีวิวว่าโอ้สินค้านี่ดีมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่คนจะซื้อกับคนที่สามารถรีวิวสินค้าได้อย่างละเอียด คนไม่ซื้อค่ะ กับคนที่แบบเพียงแค่ยกสินค้ามาบอกว่าเอ้ยอันนี้ดีมากนะนะคะ แต่คนจะซื้อก็ต่อเมื่อคนแบบว่าเข้าใจว่าโอ้อันนี้มันดีจริงๆนะ มีคนมาพูดจนเขาเข้าใจและเห็นภาพว่าสินค้านี้ดีจริงๆค่ะ ต้องบอกว่าอันดรูค่ะเป็นคนที่ตามพระเยซูไป และในช่วงเวลาที่เขาเองได้ไปพักอยู่ในบ้านของพระเยซูนั้น ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีประสบการณ์กับพระเยซูมากนะคะ แล้วก็รู้จักว่าพระเยซูเป็นยังไง จนสามารถที่จะได้ข้อสรุปดังนี้ว่าเราพบพระเมสสิยาแล้ว มาบอกพี่ชายว่าเนี่ยเราพบพระเมสสิยาแล้ว แปลว่ามันมีหลายอย่างค่ะ ที่อันดรูพบแล้วว่าเอ้ยพระเยซูเนี่ยใช่ตรงตามสเปคของการเป็นพระเมสสิยาตามที่บันทึกไว้ในพันธสัญญาเดิมทุกประการ เช็คแล้วว่าเนี่ยใช่เลยใช่เลยนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าเราจะเป็นคนที่สามารถแบ่งปันพระเยซูหรือนำคนมาถึงพระเยซูได้ดีเนี่ย เราต้องรีวิวพระเยซูได้ดี หมายถึงว่าไม่ใช่เราพูดเก่ง แต่เราต้องรู้ว่าพระเยซูเป็นใครได้ดี ต้องใช้เวลากับพระเยซู ต้องมีเวลากับพระเยซู ดังนั้นค่ะพี่น้องที่รักวันนี้ถ้าเราจะต้องแนะนำพระเยซูให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เรามีข้อมูลแค่ไหนในการแนะนำพระเยซูกับเขา เรามีประสบการณ์อะไรบ้างที่เราเองมีประสบการณ์กับพระเยซูแล้วเราสามารถแนะนำให้คนอื่นรู้ได้บ้าง ดังนั้นค่ะพี่น้องวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ข้าพเจ้าอยากท้าทายค่ะว่า วันนี้เราจะนำใครมาพบกับพระเยซูเหมือนกับที่อันดรูได้ทำบ้าง วันนี้ค่ะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราเองก็อาจจะมีโอกาสได้เฝ้าเดี่ยวด้วยกันและมีโอกาสได้ใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันและข้าพเจ้าก็เชื่อว่าพี่น้องน่าจะมีประสบการณ์อีกหลายๆอย่างกับพระเยซู เราใช้ประสบการณ์นั้นดีไหมคะในการที่จะนำคนมาถึงพระเจ้ารีวิวพระเยซูให้เขาฟังค่ะว่าพระเยซูดียังไงบ้างแล้วพระเยซูเป็นอะไรที่สุดในชีวิตของเราเราสามารถชี้แจงสิ่งนี้ให้กับคนข้างๆหรือคนที่เรารู้จักได้ไหมให้เราใช้โอกาสนี้ด้วยกันค่ะเราอธิษฐานขอพระเจ้าเปิดทางเราที่จะมีโอกาสได้นำคนมาถึงพระเยซูเหมือนอย่างที่อันดรูได้ทำเราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ดีเลิศ แล้วก็พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ ทุกคนตามหาอยู่แม้ว่าเขาจะรู้หรือไม่รู้ก็ตาม ตามที่เรารู้กันว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งความมืดหลายครั้งเขาอาจจะยังไม่รู้จักพระองค์หรือไม่เข้าใจพระองค์ดังนั้นจึงต้องมีใครสักคนที่รู้จักพระองค์ดีและแนะนำพระเยซูให้กับคนอื่นๆได้รู้จักต่อไป อันดรูเป็นแบบอย่างของเราอันดรูตามพระเยซูไปจนถึงที่สุดและใช้เวลากับพระเยซูจนกระทั่งเขามั่นใจว่าพระเยซูนี่แหละคือพระเมสสิยาที่รอคอยและเขาก็ไปแนะนำกับพี่ชายของเขาว่านี่แหละคือพระเมสสิยาที่เรารอคอยเขามีความมั่นใจเขาสามารถรีวิวหรือบอกเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ที่เขาได้ประสบพบเจอเห็นพูดและฟังและพูดคุยกันมาให้กับอีกคนหนึ่งเข้าใจได้ขอพระเจ้าเมตตาที่จะใช้เราเช่นเดียวกันเหมือนกับอันดรูเราในฐานะที่รู้จักพระองค์แล้วมีโอกาสได้พูดคุยกับพระองค์แล้วมีประสบการณ์กับพระองค์แล้วเราจะใช้สิ่งที่เรามีในชีวิตในการแนะนำพระเยซูคริสต์ให้กับคนอื่นๆได้รู้จักต่อไปขออย่าให้เรากลัวแต่เราจะมีความรู้สึก ชื่นชมยินดีเหมือนอย่างอันดรูที่กระตือรือร้นในการที่จะบอกเรื่องราวกับพระเยซูและนำคนมาถึงพระเยซู ขอพระเจ้านำให้วันนี้เป็นวันพิเศษที่เราจะได้พบกับใครสักคนหนึ่งที่เราจะสามารถแนะนำพระเยซูให้เขาได้ยินได้ข้าพระองค์อธิษฐานฝากมอบชีวิตของเราทุกคนไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน สุดท้ายนะคะอยากจะหนุนใจพี่น้องหนีค่ะว่าคนที่พบพระเยซูแล้วจะแนะนำพระเยซูให้กับคนอื่นๆได้พบด้วยเช่นเดียวกันขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ